คำว่า 打呵欠 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 打 ที่แปลว่าตี บวกกับคำว่า 呵欠 ที่แปลว่าหาว 打呵欠 ก็แปลว่าหาวนั่นเองค่ะ หรือบางครั้งตัวตรงกลางอาจจะเป็นเสียงฮาซึ่งจะเป็นคำไหนก็ได้ เพราะว่าเฮอหรือว่าฮาล้วนเป็นเสียงที่เลียนเสียงหาวค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น他一直打呵欠不断เขาหาวไม่หยุดตลอดเวลา คำว่าอี้จือแปลว่าเสมอ ตลอดเวลา และคำว่าปูต้วนแปลว่าไม่หยุด เรื่อยๆ我忍不住打呵欠ฉันกลั้นหาวไม่ได้ คำว่าเหรินแปลว่ากลั้น เช่นเหรินเหยียนเล่แปลว่ากลั้นน้ำตาเหรินปูจู้แปลว่ากลั้นไม่ได้เหรินปูจู้打呵欠กลั้นหาวไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าง่วงมากนั่นเองค่ะ มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ hsk ระบบใหม่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ hsk และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน hsk หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท hsk สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ